ดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนสุดท้ายแล้วครับ iPhone นะครับทุกรุ่นนะครับ ถ่ายครับถ้าเจอความร้อนปุ๊บเนี่ยจะน็อกเลยครับ ยิ่งถ้า ยิ่งถ้า body หนาๆกันนู่นนี่นั่นมากระบบระบายความร้อนมันดีคุณถ่ายวีดีโอแป๊บเดียวถ้าเจอแดดร้อนๆครับน็อกครับ อุณหภูมิสูงเป็นทุกรุ่นครับ ขอบคุณนะเอสมอเตอร์คอร์สขอบคุณพี่อาร์ตขอบคุณน้องเล็กเฮฮาฟิล์มลมบินประเทศไทยขอบคุณน้องสิงหาขนมจีนคอกม้า ขอบคุณน้องจีพ่อครัวเอเรียสิบเจ็ดครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณช่างจักรครับช่างกระจกครับ ขอบคุณพี่อีทขับรถ กระทิงทองของเสียเก๋ครับท่านนายกเก๋ครับ นายกป้ายแดงครับ ขอบคุณพี่วิชาขับกิ้งครับ ที่มาช่วยออกความคิดเห็นหลายเรื่อง ไอเดียออกแบบนี้ น้องจี๊บคุณแม่เป็นคนออกแบบทำนะครับจะทำอะไรก็ไม่รู้เขา ขอบคุณน้องกรุงครับที่ยังไม่ได้มาที่ เริ่มมาแต่ต้นนะครับ ขอบคุณช่างต้อมขอบคุณพี่นึกตุ๊ก ขอบคุณช่างกระจกพี่จักรพูดไปแล้วครับ ขอบคุณน้องเท่กับเพื่อนครับ ช่าง วิศวะ ออกแบบไฟฟ้าครับ แล้วก็ติดแอร์ครับ สุดยอดครับ อากาศร้อนมากครับท่านผู้ชมครับ น้องกิฟจะทำคาเฟ่ครับ แต่ไม่รู้จะเป็นอะไรก็ ทำไปก่อนครับ ลงเข็มไปประมาณหกเมตร ลึกไปในดิน สองเมตรกว่าครับ ไม่โยก ทำดินลงมาเพื่อรับน้ำหนักรถที่จะ เอามาขนเข็มครับ เดี๋ยวครับ แคมนี้พาไปกินข้าวแล้วลากไปนู่นด้วย หายหายเหนื่อยไหมครับต้นสุดท้ายหายเหนื่อยไหมครับ เปียครับ
ฮะ
ต้นสุดท้ายแล้วหายเหนื่อยไหมครับ
หายเหนื่อยแล้วครับ
เหนื่อยครับทำอะไรก็เหนื่อยทุกอย่าง
โชคดีนะที่เสาเหลือ
ไม่มี
หรือว่าโชคดี แล้วถ้าลากเสาไปอ่ะ สารวัตรต้องให้สองคันนั้นเขาเดินหน้าไปเลย
ครับครับ
ให้เขาเดินแล้วลากแล้ววางเลยวางแบกเลย
ผมว่าให้เขาออกดีกว่า
ใช่ให้เขาออกดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเทเท
ต้อง พี่พี่ขับรถไปบอกเขาก่อนเลยพี่ เออ พอเดี๋ยวปูนไม่เย็นน้องเล็กด้วยพี่กุญแจน้องเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวลากไปก่อนพี่เดี๋ยวไปครั้งเดียวอย่าเพิ่งไป โกเบลโก้ ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม เอส เค สองร้อยสุดยอดครับ หลังจากที่ช่องชินโจบินไปนะครับคนติดตามเกือบสองแสนนะครับ ทำช่องใหม่ยากมากครับตอนนี้ เพราะว่าคนทำ YouTube ค่อนข้างเยอะ แล้วตอนนี้การการแข่งขันก็ มีการบันทึก ถ่ายทอดสดแล้วก็มี YouTube เป็นของตัวเองเกือบทุกช่องแล้วครับ ทำยากมากครับ เสียดายคลิปเก่าๆของชินโจมาก ก็ยังมีหลงเหลือ ระวังครับระวัง
สาวไปแล้วนะ
นี่ครับ ใช้ หลักสามเมตร ที่วัดก่อนหน้านี้ครับ ประคองเพื่อให้รู้พิกัด ระวังนะครับระวัง เสาต้นนี้เสาเข็มครับ เข็มบ้านครับดินโคราชนี่เป็น
วัดวัดวัด
ดินดินหินครับข้างล่างครับ
จากนู่นดิ วัดจากเสานี้มาสี่เมตร เราเรามาตำแหน่งตรงเนี้ย mark อยู่ตรงนี้ได้แล้ว อันนี้สี่เมตร
กึ่งกลางกึ่งกลางโอเค
เนี่ยตรงตีนไม้อ่ะตีนไม้อ่ะ
อ่าจดไว้แล้ววัดจากทางนู้น วัดจากทางนู้นเลย เพียนมาเล็งข้างบนพี่